โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาต่อกันด้วยกับการสร้างบ้านนะคะ สร้างโลกใหม่ในโปรเจกต์ lovelypoppy นะคะ นี่คืออันนี้คือเราวางกล่องไว้แล้วอย่างที่เราบอกนะคะ คือมันแคบมาก ไม่รู้ว่าจะขยายดีไหม คือตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนกำลังตก ฝนกำลังตก เราต้องขอทำไม้ก่อน เพื่อที่จะทำทอชนะคะ โอเค ได้ทอชสิบหกอันนะคะ ไว้ไหนดีเนี่ย ตรงนี้ก่อนละกัน อุ้ย นี่มันยังไม่ละลายเลยนะเนี่ย ตั้งแต่พาร์ทที่แล้วแล้วนะเนี่ย แล้วก็ข้างบนมีทอชแล้วนี่ ว้าว สวยมาก สวยงามค่ะ ดีงามพระรามแปดนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนด้วย อือหือ เราต้องทำบันไดก่อนนะ ได้สามอันเองนะ ได้หกอันเองนะ เอ้ย ได้แปดอันเนาะ ว้าว เจ๋ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปสร้างกันต่อ มาได้เลย แล้วทำไมเราอ่ะที่ขุดพังนี่ฝ่า <laughs> เสียดายแต่ไม่เสียใจ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เราจะต่อตรงนี้นะคะ เพราะว่าห้องเราจะต้องกว้างนะคะ แต่เรามีหินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก คือแบบ เสียวว่า นี่เราต้องไปทำ อันนี้คือเราจะทำระเบียงหลังบ้านด้วยนะคะ อันนี้ได้อะไรนะ ได้แอปถ่ายใหม่ คือแบบโคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งว่ะ อะไรแบบนั้นนะ แป๊บนะ วางก่อน โอ้ย พื้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะ เราจะโง่ทำไม คือแบบนี่แบบมันมันมันยัง มามาไม่ไม่เช้าเลยนะ โอ้ my god เสื้อทิ่ม ตรงนี้นะคะบันได นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก เราจะพอเราพอมีกระจกไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตก่อนอ๋อท็อตก็อยู่ตรงนี้ โอเค มา ออกข้างๆสอง ตรงนี้ก็ปิดเหมือนอันนี้แหละ เดี๋ยวต้องสูงอีกนะคะ ไม่ลาอย่าเข้าสิ นี่แบบเสียงเข้าแล้วเนี่ยคือแบบ มัน ก็สบายนะลูกปะ ไม่นะไม่นะอย่าทำอย่างนี้กับฉันนะ นี่ยังไม่พออีกหรือ อะไรหรือ เพื่อนส่งมานะคะ ดูสิดูใจ ดูมันทำ อันนี้เราเอาทำแค่ประตูเดียวนะ นี่คือ Watches เดี๋ยวเราลงไป ครับ ครับ ที่ขุดด้านล่างกันก่อน ครับ ครับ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  พรุ่งนี้เช้าเฮ้ยเฮ้ย เราได้แกะแค่สองตัวนะคะ เราต้องหาแกะอีกตัวหนึ่งอะ อ้ายทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ้ยมันจะไอ้นี่แล้ว ทำไมเสียงมันดังจัง ใจเราเหลือแค่นี้ให้เขาไปทำไม นี่เอ้ยใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าแล้ว คงไม่พอ นั่นไง ตรงนี้สามบล็อก เอ๊ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ไม่พอไม่พอไม่พอ ดูมันทำ ไป เช้าแล้ว ไปขุดหินกัน ขุดหินกัน ขุดหินกัน หินก็อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย นี่แหละขุดไป ดี นี่แหละขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจออะไรที่มันดีๆ ยี่สิบแล้ว โอ้ย แป๊บเดียวได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบ ชอบไมค์คราฟภาคนี้มากเลย ดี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  เอ้ย แป๊บเดียวสี่สิบเจ็ดแล้ว บ้าเปล่าเนี่ย มันจะทำลายล้างนะคะ แค่นี้แหละ น่าจะพอ My God ความรักของฉัน เราจะได้เตียงกันแล้วนะคะ เราจะได้เตียงกันแล้ว พายุถล่มบ้านพี่บี้นะคะ อยากดูมาก ว้าว ดูบ้านเราสิ เจ๋ง เดี๋ยวเดี๋ยวดูไกลๆก่อน มันจะเจ๋งเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้อง อ้าว ต้นโอ๊กโตแล้วนี่ ที่เราปลูกไว้ โอ้ my god อุ้ย สวย สวยอยู่นะ แต่มันไม่สวยข้างล่างอะ เดี๋ยวค่อยปรับแต่ง ปลูกมันไป คือบ้านของดิฉันนี่สารรูปแย่มาก อึบ ไป ตรงๆเลย เดี๋ยวก่อนเราต้องขึ้นข้างบนก่อน เฮ้ย ไม่ เร็ว เร็ว หา พูดยากพูดเย็นจริงๆเลยเรา อย่าตกนะ อย่าตกนะ ถ้าตกกูตบ ถ้าตกกูตบ ตบตัวเอง เนี่ยแหละได้แล้ว นี่ นี่กว้างจริงแล้วเหรอเนี่ยบ้านเราเนี่ยฮะ กว้างจริงแล้วเหรอ จะให้มันมีหลายๆ อี พี เลย อ่า <laughs> ฉันทำอะไรลงไป คือเดี๋ยวนี้แบบเพ้อมาก เพ้อเจ้อนะคะ ดูดิฉันทำสิคะ ไปครับของ อยากจะคาบระเบียงอะ แบบเป็นระเบียง แบบระเบียงสวยๆ สามอันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ สิบหกเหรอ อันนี้ใช้ทั้งหกอันอะ แล้วก็เหลือแค่สิบสอง คำนวณ เราต้อง เราต้องคำนวณนะคะ อันนี้หนึ่งอัน ว้าว ไปเลยครับ ไป ขึ้นด่านฟ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาครับของอีกอันนึง อันนี้คือ ไม่ใช่ด่านฟ้า คือระเบียง อันนี้ป้องกันฝนตกตรงระเบียงนะคะ ว้าว อันเดียวก็พอแล้วมั้ง ความชิบหายบังเกิดนะคะ ไม่เป็นไร เราต้องทำตรงนี้ให้มันเท่ากันก่อน ไอ้โง่ ด่าตัวเอง นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไป ลงไปขุดทราย ก่อนที่มันจะมืดนะคะ ทรายมันจะมีตรงไหนบ้างเนี่ย <laughs> ดิฉันจะร้องไห้ อุ้ยกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยกุ๊กกุ๊กกักกักกระกุ๊กกุ๊ก ทรายมันจะมีตรงไหนบ้างไหมเนี่ย นี่ฉันต้องเดินหาใช่ไหม ขอให้เจอด้วยเลย นู่นตรงนู้นมีแม่น้ำก็คงจะมีทราย เจอแล้ว เจอทรายแล้วครับ นี่เราเดินตรงมานะ เราต้องจำทางด้วย นี่ไง ตัดต้นอ้อยมาด้วยแล้วกัน เผื่อเราจะ เอิ่ม จะเรียกว่ายังไงดี ขุดแค่ เฮ้ย ขุดขุดไปเถอะ ไม่ต้องแค่หรอก เผื่อ บ้านเรานี่ต้องมีกระจกใช่ไหมเนี่ย เยอะมากเลยกระจกบ้านบ้านเราเนี่ย ถ้าจำทางบ้านไม่ได้นี่ ตาย ตาย นี่ไงไปทางนี้ก็ได้ ง่ายๆ บ้านเราสูงจะตายทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ ว้าว ยี่สิบสองแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจัง ยี่สิบสาม คือแบบ ยังไงอะ คือยังไงยังไงนะ ยังไงยังไงนะ คืออะไร คืออะไร ไปกลับ ได้อ้อยมาเจ็ดอัน จึ๊ดจึ๊ดกลับทางนี้ไม่ใช่กลับทางนู้น เดี๋ยวก็ไปหลงอีก นี่ไง ตรงนี้ก็มีทราย ทำไมไม่ขุดวะ ชิบหาย ถ้าไม่ขุดนี่ ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวจะเกิดความชิบหายบังเกิดนะคะ เฮ้ย บ้านเรา เออ เออ นี่บ้านเรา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  ดีใจค่ะ ดีใจ ไป ขึ้นบ้าน นี่เราจะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปกันค่ะ คงจะพอนะ กระจกนี่ อ้า เดี๋ยวเราต้องคราฟ อือฮึ วางไว้ข้างบนที่หนึ่งนะคะ เพราะถ้าไม่ไว้ก็คงไม่ได้ จะเอาเตียง วางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน ตรงไหน ตรง ตรง ตรงไหน ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ว้าว ได้ที่นอนอ่าฮะได้ที่นอนอันหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ นี่จะใช้ประตูธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะคะ เพราะเราไม่ได้รวยค่ะ อันนี้คือเตียงผู้ป่วยใช่ไหม อืม ได้แล้ว อันนี้คือโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะตึง โต๊ะ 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 ตึง โต๊ะ ตึง ตึง โต๊ะ ตึง นี่คือโต๊ะของเรานะ หรือว่าเราจะมานอนบนนี้ดี เราชอบอยู่อะไรที่มันแบบสุกๆอะ <laughs> ไม่ใช่เลย ไม่ใช่แหละ บ้าเลย เอิมต่อไปทำอะไร เดี๋ยวนะ มีกระดาษได้กระดาษสองอัน ได้แค่สามแผ่นเอง ชวนร้องกันไปกันนี้สอง สี่ ว้าว แค่นี้ก็หมดแล้ว กะว่าจะคราฟอุปกรณ์สักหน่อย อืม กี่นาทีแล้วเนี่ย อ้าย ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลงไปเอาของก่อน ว้าว ได้สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดก็ถือว่าได้นะ โอเคอยู่ เออ เผาต้นไม้แม่งเลย ได้สิบเอ็ด ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ตรงนี้ก็คงไม่พออะ ดูดิ ดูดิ แค่นี้ก็เหลือ ไม่ใช่เหลือว่า ไม่ใช่เหลือ ไม่ใช่เหลือแบบว่าอะไรนะ เหลือ เหลือเฟืออะไรแบบนี้นะ คือมัน <laughs> ฉันจะพูดยังไงเนี่ย ไม่มีที่ปักท็อตเลย ไม่มีที่จะปักท็อตได้เลยนะเนี่ย นี่ฉันต้อง ว้าย โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ ก็สำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาแปะกระจกกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บาย